เอี๊ยมจะเป็นงานประมาณนี้นะคะ คือ ตอนแรกคิดว่าจากงานจ้ำก็คือคิดว่าเป็นจ้ำสูทขาสั้นขายาว แต่ไม่ใช่มันคือเอี๊ยมคอตตอนนะคะกางเกงเอี๊ยมคอตตอนงานจะประมาณนี้นะลูกค้าลูกค้าที่เข้ามานะคะ เห็นรหัสว่าเป็นจ้ำมันไม่ใช่จ้ำสูทนะคะให้ดูก่อนประมาณนี้ เป็นแบบทั้งขาสั้นขายาว ข้างหน้าก็แบบได้นะคะที่ตัวที่ดู ก็แล้วแต่ เป็นแบบ
มี55 รีวิวหมดยังคะ
ซึ่งมารีวิว
45หมดแล้วค่ะ
เท่าไหร่คะกี่กิโลบวก กางเกง
45กิโล
จำ
จำอ๋อ45กิโล2,650 บาทค่ะ
ถ้าเป็นงานนี้นะลูกค้ารหัสจำนะคะราคา 2,650 บาท
แต่ถ้าอยากนอกจาก
มันจะชื่อว่าเอี๊ยมเหมือนกัน แล้วแต่มันกระดุมมันก็ติดกระดุมอะไรดี ต้องมาเป็นเอี๊ยมเลย อะไรสัก จะมืดแล้วอะ
ได้ประมาณ10กิโล
เอี๊ยมเหรอเอี๊ยมได้ประมาณ100ตัวบวกลบค่ะลูกค้า45กิโลนะ100ตัวบวกลบนะคะ เราเป็นลูกรีวิวก็ได้นะลูกค้ามันเนี่ยเพราะว่าแกะเพิ่งแกะเช็คเมื่อวานเองลูกค้าตอนแรกนึกว่าเป็นงานจำสูตร ก็แกะคัดมาให้ดูบางส่วน
ลงไปได้ไหม ราคาเท่าไหร่คะ
2,650 บาทค่ะราคา2,600ที่เปิดได้ สวย
ไม่เคยแต่งสไตล์เกียร์แบบไม่เคยสไตล์เกียร์
ต้องลองเปลี่ยนแนวไหม
ไปไหนบ้าง
หาเสื้อยืดแบบว่าครอปก็ได้ใส่กับเดียว
ต้องขอบสีขาวสิ
เขาทะเลาะกัน
เสียจังคุยเลยจ้ะ
คุยโทรศัพท์ทำไมต้องดัง ที่แบตได้ไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วหรอ
ทำไมคุณสภาพจะเก็บของเรา คุณสภาพเลย แค่เลยคุณสภาพเลย เตรียมรหัสอะไร
JUM
JUM
รหัส JUM ค่ะลูกค้าหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะคะเดี๋ยวทักหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินส่ง
สอบถามราคาส่งมาค่ะอยากรับไปขายต่อค่ะ
ลูกค้าอะไรนะ
ทักแชทมาค่ะ
ไม่เห็นข้อความเพื่อนเลยน่ารักจังเสื้อใช่ไหมใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ลูกค้าเองได้เลยจ้า ที่รีวิวคืองานอะไรคะ
ใช่อะไรกันเลย เยี่ยมค่ะเยี่ยมคอตตอนค่ะลูกค้า คอตตอนเยี่ยมคอตตอน
คุณนั่งใช่ค่ะทักแชทมาได้เลยค่ะ
มันเริ่มมืดแล้วนะลูกค้ามันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะมันเริ่มมืดแล้วข้างนอกคืออึมครึมกันแล้ว เป็นเยี่ยมแบบเยี่ยมคอตตอนคือคนชีฟอง